การเรียนภาษาอังกฤษระดับพื้นฐาน CEFR Level A2 การเรียนภาษาอังกฤษระดับพื้นฐาน CEFR Level A2 นั้น มีรายละเอียดสำหรับการเรียนรู้อย่างไรบ้าง ในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากจะอ่านบทความภาษาอังกฤษฉบับเต็ม โดยผู้เขียนคือคุณมิเชล บอมการ์เนอร์ จาก www.fluentu.com ก็สามารถคลิกที่ลิงก์คำบรรยายด้านล่างได้เลยนะคะ CEFR นั้นย่อมาจาก Common European Framework of Reference for Languages เพื่อให้การเรียนรู้ภาษาเป็นระบบ จึงมีการจัดทำกรอบอ้างอิงสำหรับการเรียนรู้ทางภาษาของยุโรปขึ้น สำหรับ CEFR Level A2 นั้นมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ CEFR Level A2. When you reach the A2 level of the CEFR, you are no longer a complete beginner at English. You are starting to understand and use harder words in English. You can talk about a wider range of topics. CEFR Level A2 เมื่อคุณไปถึงระดับ A2 นั่นคือคุณเริ่มเข้าใจและใช้คำที่ยากขึ้นในภาษาอังกฤษได้ค่ะ คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่กว้างขึ้นได้ดังต่อไปนี้ค่ะ Use simple idiomatic expressions. At the A2 level, you're starting to use simple English sayings and idioms. ใช้สำนวนง่ายๆค่ะ ที่ระดับ A2 คุณจะเริ่มใช้คำพูดและสำนวนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆได้ To talk about routine tasks. Using simple words, you can talk about things you do often, like what you do at work or hobbies you enjoy in your spare time. การพูดเกี่ยวกับงานประจำ routine task ใช้คำพูดง่ายๆ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำบ่อยๆ เช่น สิ่งที่คุณทำในที่ทำงาน do at work หรืองานอดิเรก hobbies ที่คุณชอบทำในเวลาว่าง หรือ your spare time ค่ะ Tell others about personal history. You can tell people where you come from and where you've lived. You can describe your education and work history. You can now also talk about your family in more detail.
บอกคนอื่นเกี่ยวกับประวัติส่วนตัว personal history คุณสามารถบอกคนอื่นว่าคุณมาจากไหนและอาศัยอยู่ที่ไหนได้ คุณสามารถอธิบายการศึกษาของคุณ describe your education และประวัติการทำงานของคุณ your work history คุณยังสามารถพูดคุยเกี่ยวกับครอบครัวของคุณได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้น Talk about your family in more detail. Talk about the past, present, and future. You know basic English verb tense. You use verbs correctly when you speak about what happened last year, last week, or yesterday. You can talk clearly about what's happening right now and what will happen tomorrow or next month. พูดคุยเกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคตค่ะ The past, present, and future. คุณรู้จักกาลกริยาหรือว่า English verb tenses ขั้นพื้นฐาน คุณใช้คำกริยาอย่างถูกต้อง เมื่อคุณพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วหรือเมื่อวาน What happened last year, last week, or yesterday. คุณสามารถพูดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ What's happening right now และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือเดือนหน้า What will happen tomorrow or next month? Use proper prepositions. Prepositions can be tricky for beginning English learners, but the A2 level, you're understanding them much better. You know how to use the proper prepositions when you talk. ใช้คำบุพบทที่เหมาะสมได้ค่ะ คำบุพบทอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษ แต่ในระดับ A2 คุณจะเข้าใจคำบุพบทมากขึ้น คุณจะรู้จักวิธีใช้คำบุพบทที่เหมาะสมเมื่อคุณพูดได้ค่ะ Read and write simple sentences. At the A2 level, you can read easy text. You can understand short sentence in the simple story, such as a fairy tale or a children's book. You can also write basic sentences, spell English words correctly, and use the right verb tenses and prepositions. Your meaning in written English is clear. อ่านและเขียนประโยคง่ายๆได้ค่ะ ที่ระดับ A2 คุณสามารถอ่านข้อความง่ายๆได้ หรือ easy text.
คุณสามารถเข้าใจประโยคสั้นๆ ในเรื่องง่ายๆ short sentences in a simple story เช่นเทพนิยายหรือหนังสือสำหรับเด็ก fairy tale or children's book คุณยังสามารถเขียนประโยคพื้นฐาน สะกดคำภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง และใช้กริยาและคำบุพบทที่ถูกต้อง ความหมายของคุณในการเขียนภาษาอังกฤษนั้นมีความชัดเจนค่ะ Your meaning in written English is clear. ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆสำหรับผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษระดับเริ่มต้นตามกรอบ CEFR ในระดับ A2 นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ได้รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ